สวัสดีครับ วันนี้ปู่ยูรโคราช นะครับ บรรยากาศหาเสียงในเช้าวันนี้วันจันทร์ที่ 15 มีนาคมพุทธศักราช 2564 นะครับ เป็นการหาเสียง โค้งสุดท้ายของ ทีมหนองไผ่ล้อมรวมใจ ที่จะนำส่ง พี่น้องชาวค่ายสุรนารี นะครับเข้าทำงานในเช้าวันนี้นะครับ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หาเสียง หา คะแนนเสียงกับพี่น้องชาวค่ายสุรนารีนะครับมาพบบรรยากาศกันนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ยืนสองข้าง ทาง ตรงข้ามนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของบุง บรรยากาศกำลังคนกำลังเข้าไปทำงานนะครับ
เบอร์สี่ ใจ เบอร์สี่ เราว่าเบอร์
<laughs> ก็จะยืนสองฝั่งนะครับ ฝั่งนั้น สี่สาวงามเบอร์สี่
เบอร์สี่ เบอร์สี่ค่ะเช้าสี่เย็นสี่ค่ะเข้าคูหากาเบอร์ โอเค ถึงมาสายก็ต้องทำงานหนักหน่อยนะคะ เบอร์สี่ค่ะ19ถึง24นะคะฝากเบอร์สี่ด้วยนะคะ
เบอร์สี่ครับ
พี่น้องนะคะใจ
ร่วมคิดร่วมสร้าง
เ
เคียงข้างชุมชน
เบอร์สี่ครับเบอร์สี่
8 มีนากานายกเบอร์สี่สมาชิกเบอร์20เบอร์19
20 21 22 23
24
หลับแล้ว โอเค พบเบอร์สี่แล้วจะมีความสุขนะคะ ทุกคนต้องอาศัยเลข
อืม
เบอร์19 20 21 22 23 24 เบอร์สี่
เออ
ความสามารถจะได้พูดเบอร์ตัวเองจำเบอร์ตัวเองไม่ได้ ฝากด้วยนะคะ เด็กเล็กเด็กใหญ่เด็กโตนะคะ เลือกได้ทุกคนนะคะ18 ปี
เบอร์สี่ เบอร์สี่ ยกทีมขอบคุณครับ เร็ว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 เชียร์เราเชียร์เบอร์สี่ครับนายกเบอร์สี่นายกพิทักษ์คนดีครับดรพิทักษ์สมบูรณ์คนดีแห่งหนองไผ่ล้อมครับ วันที่ 18 ตุลาเข้าคูหามาเบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่
ด้วยนะคะ
อืม
เขต2ค่ะ สายทองพลสารค่ะ เบอร์ 21 ค่ะ
มาจากชุมชน
จากชุมชนสวร22 ค่ะ เป็นตัวแทนแม่บ้านของชุมชนสวร22 ค่ะ
อ้าวเบอร์ต่อไป
สวัสดีค่ะ นิชารัตน์ยอดดีค่ะ จากชุมชนแสกขาวเบอร์ 22 เขต 2 ค่ะ
เจ๊ก้าม
เจ๊ก้ามค่ะ
ฟ้าใส
มินิมาร์ท
มินิมาร์ทฟ้าใส
มินิมาร์ทค่ะ
สวัสดีค่ะมณีรัตน์พมาวงศ์ค่ะ น้องนุ้ยค่ะ ร้านลาบเจนิวนะคะ ฝากด้วยนะคะ ชุมชนป3ค่ะ
ชุมชนป3
สวัสดีค่ะพันิกาจอมงูเหลือมค่ะ
เบอร์สี่
สทไลนะคะ
อืม
จากชุมชนพันซ่อมบำรุง 22 เบอร์ 24 ค่ะ นายกเบอร์ 4 ยกทีมทั้งสองเขตนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับฝากด้วยนะครับครับ
ผมร้อยตรีอุทัยจำลองนาค สังกัดปตพันสองครับ
หมายเลขเขต
เบอร์ 19 เขต2
อ่า
สวัสดีค่ะราตรีนายทรงนะคะสปอค่ะ เบอร์ 20 ค่ะ
บริหารที่บริหาร
ทีมบริหารนะคะ เบอร์4นะคะประภัสสรชัยมาศนะคะสังกัดพันคส22บชร2ค่ะ
ฝากยกทีม
ยกทีมเลยนะคะ
อ้าวอ้าว
ค่ะจรัญรักษ์ทีมหน้านะคะ นายกเบอร์ 4 ค่ะสทยกทีมค่ะ
อ้าวคุณแดง
เบอร์4นะคะ เบอร์4นะคะ
มาเร็วรถมาแล้ว
เบอร์4
อ้าวที่พระวัน
สวัสดีค่ะ ร่วมคิดร่วมสร้างสร้างชุมชนนายกเบอร์5สมาชิกเบอร์19 20
พูดพร้อมกัน
ค่ะ
3 24ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาท่านนายกมีอะไรฝากถึงพี่น้องในพื้นที่ไหมครับ
ฝากความสุขความสมหวังเลือก หนองไผ่ล้อมรวมใจเบอร์4หมายเลข19
20 21 22 23 24ยกทีมรัวรัวรัว
นโยบายเราทำจริงเราทำได้
ทำได้ทำจริง ไม่มีโม้
คือโมเอาไปเลยพี่ present หน่อย
28 มีนาเข้าคูหาการนายกเบอร์ 4 นะครับนะสทเขต1เขต2เบอร์ 19 ถึงเบอร์ 24 ครับ ไม่ผิดหวังครับ เชื่อได้ครับ มั่นใจครับ ขอบคุณครับ
ทีม บริหาร
ร่วมคิดร่วมสร้างเคียงข้างชุมชนต้องเบอร์4นายกเบอร์4 19 20 21 22 23 24
ยกทีม
เบอร์4ด็อกเตอร์
เบอร์4ดร.พิทักษ์สมบูรณ์ค่ะ
อ้าวทุกคน
เบอร์4นะคะเบอร์4
เขต2ค่ะเบอร์3ค่ะฝากเบอร์4ด้วยนะคะ
เอา
4นายก เบอร์ 4 นายกหนองไผ่ล้อมครับดร.พิทักษ์สมบูรณ์ และทีมหนองไผ่ล้อมรวมใจเบอร์ 19 20 21 22 23 24 ยกทีม เบอร์ 4 นายกเบอร์ 4 ครับ เบอร์ 4 นายกครับ ดร.พิทักษ์สมบูรณ์ นายกเบอร์ 4 ครับ
เบอร์4นะคะ
4 นะครับ ลุงป้านะอาย่ายายครับ เข้าคูหากาเบอร์ 4 นะครับ เบอร์ 4 นะครับ นายกเบอร์ 4 เบอร์ 4 นายก เบอร์ 4 นายก นายกเบอร์ 4 นะครับ นายกเบอร์ 4 ฝากด้วยครับ เบอร์ 4 นายกครับ ดร.พิทักษ์สมบูรณ์ นายกหนองไผ่ล้อมเบอร์ 4 28 มีนานี้นะครับ เข้าคูหากาเบอร์ 4 เลือกนายกเลือกเบอร์ 4 ครับเบอร์ 4 ครับอาย่ายายที่มีสิทธิ์มีเสียงนะครับ เข้าคูหากาเบอร์ 4 นายกหนองไผ่ล้อมครั้งนี้เบอร์ 4 ดีที่สุดครับดร.พิทักษ์สมบูรณ์ และสททีมหนองไผ่ล้อมรวมใจเบอร์ 19 เบอร์ 20 เบอร์ 21 เบอร์ 22 เบอร์ 23 และ
เบอร์ 24
ผมเบอร์ 24 ครับ
ไม่หวั่นแม้วันมาม่า
นายกเบอร์ 4ครับนายกเบอร์ 4นะครับ นายกหนองไผ่ล้อมเบอร์
เอาเบอร์สี่เบอร์สี่เออ เบอร์สี่เออ พี่น้องเพิ่งพลัดพรากมาเจอกัน <laughs> ในทีมหนองไผ่ล้อมรวมใจ
จากกันมา
จากกันมา20 ปี
สี่ครับ จะขยายเส้นนี้นะครับเป็นสี่เลนครับพี่น้องครับ แล้วเราจะได้สะดวกสบายครับ หน้าที่จอดรถนี่ไม่ต้องมาจอดบนฟุตบาทแล้วครับ ตัดออกเคลียร์ออกทำให้เป็นที่จอดรถด้านหน้าเทศบาลเนี่ยครับ ดูดิครับรถจอดบนฟุตบาทเนี่ยครับ นะครับ ต้องแก้ไขครับ ต้องแก้ไข ต้องทำให้ได้ นะครับ อย่าไปฝันกลางวัน อย่าไปฝันกลางอากาศทำจริง พูดจริงทำจริง ถนนเส้นนี้ต้องเป็นสี่เลนครับพี่น้องครับ มันจะได้ไม่แออัด นะครับนะ จะได้ไม่ต้องแออัดยัดเยียดอย่างที่เป็นอยู่นี่ นะครับ ขยายให้เป็นสี่เลนครับ ทำไม่ได้ครับ งบประมาณเยอะแยะ ถ้าจะทำทำไมจะทำไม่ได้ นายกเบอร์สี่นายกเบอร์สี่ทำแน่นอนสร้างแน่นอนครับ นะครับนะนี่เป็นเรื่องของนโยบายไม่ผิดพูดแล้วไม่ผิด เพราะมันเป็นเรื่องที่อยู่ในนโยบายว่า เราจะทำ เราจะสร้างให้เป็นจริง นะครับโปรดเลือกเบอร์สี่ครับ นายก ดรพิทักษ์สมบูรณ์เบอร์สี่ครับ โปรดเลือกเบอร์สี่ครับ
ถนน
เบอร์สี่มีศักยภาพ
โปรแกรม ขยายถนน เพราะในช่วงเร่งด่วน
เบอร์สี่
รถ
ดีกรีด็อกเตอร์
แออัดหนาแน่นนะครับ
เบอร์สี่ครับพี่น้อง
ในพื้นที่หน้าเทศบาล
เลือกเราแล้วไม่ผิดหวังครับ สนุกสนานครับ สนุกสนานครับ มากินลาบก็ไปร้านเจนิวครับ นะครับนะ ที่นี่แน่นอนพี่น้อง ถนนเส้นนี้ ดรพิทักษ์สมบูรณ์เบอร์สี่วางไว้ในนโยบายว่า เราจะขยายเป็นสี่เลน เป็นสี่ช่องทางวิ่ง ให้พี่น้องมีความสะดวกสบายในการสัญจรไปมานะครับ รถรามาใช้ไม่ต้องมาแออัดยัดเยียด
พื้นที่บุ่งก็จะเป็นแลนด์มาร์ค
เราจะสร้างให้เป็น
ศูนย์จำหน่ายสินค้าชุมชน
ไม่ใช่โม้
แหล่งค้าขาย อาหารเช้า ของคนโคราช ใคร มาแวะเวียนมาโคราช ต้องการกินอาหารเช้า
เบอร์สี่ครับพี่น้อง
ที่
เบอร์สี่ครับ
มีความอร่อยอร่อยบรรยากาศดี ต้องมาที่
ไม่ใช่ว่าเราจะ
แลนด์มาร์คบุ่งตาหลัวตอนล่างนะครับ ครับ
ผมร้อยตรีอุทัยจำลองนาค สังกัดปต1,200ครับ
หมายเลขเขต
เบอร์ 19เขต2